ไม่เป็นไรนะคะอ๋อเดมี่ไปกัดพี่ดีเหรอคะ แล้วทำไมกัดแล้วร้องไห้เองล่ะคะ
Daily
Deans.
Okay, let's go. It's a big house. สีโปรดของดักเลยสีเขียวๆอย่างเงี้ย อ๋อ ตรงนี้คือที่รับตัว แล้วตะกี้ก็มองไปข้างหน้า อ๋อแล้วแห่ขันหมากไง เริ่มต้นจากการไปดูสถานที่ที่จะจัดงานแต่งนะคะ ไปดูกันมาหลายวันมาก ว้าว Hello Hi Dylan Best of friends.
Yeah, I didn't get to see much because I was chasing Dylan around <laughs> the whole time.
เล่นเหมือนมากเลย
That's why we have you around.
Oh.
Gotta take care of the kids. You're preparing for your future.
อยากจะให้มีโต๊ะเนี่ยสำหรับผู้ใหญ่
ตอนแรกก็ชวนญาติๆมา 20-30 คน
คนที่สนิทแม่มีกี่คนนะคะ 200 เพื่อนป้ากี่คนคะ 200
แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าคูณ 10 ไปแล้วจ้า 200 กว่าแล้วค่ะ
ไม่ยากหรอกไม่ต้องมีนายพิธี นายพิธีเหรอคะก็นายแมทธิวสิคะ ไม่มีดีกว่า
นี่นะคะ florist ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ สวยค่ะ
น้องฉันมาถึงน้องฉันก็หาที่นอนเลยนะจ๊ะ
ขอดอกไม้
เด็กไหน
ต่อไปทำอะไร
ตกแต่งให้ดิฉันมานอน
สรุปว่าแบบว่าเป็นงานแต่งครั้งที่สองของแม่ ยายดิวหมดเลย ยายดิว
เราแต่งหน้าที่นี่เราแต่งห้อง ไหนเขาบอกจะใช้เป็นห้องรับตัว เดี๋ยวเดินไปดูก่อน
แม่ก็จะ
เอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวต้องทำอย่างนี้นะถูกต้องอันนี้ดีอ๋ออันนั้นไม่ได้ เดี๋ยวต้องจัดลำดับอันนี้ไปใหม่
แม่ยาวเลยค่ะ แม่มีความคิดเห็นกับทุกอย่าง เพราะว่าแม่ก็ต้องบอกว่าแม่เคยผ่านมาก่อน แม่รู้ดีที่สุด เราก็ต้องฟังค่ะ
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่แต่งครั้งที่สองใช่ไหมคะ
แม่103ชุดนะคะ
แม่เวอร์ไปไหม
เวอร์
เหมาะกับหลานเดย์มากค่ะ ได้เพราะมันใกล้ของหนูด้วย แม่จ๋ายังไงนะคะ
ให้นางดองวิ่ง100 เมตรมานะ
วิ่งแบบพี่ตูน
แล้วพี่ก็ยืนอยู่ตรงนี้เกาะรั้ว
โอเคอย่างนี้เดี๋ยวจัดงานของเราดีกว่า
งานเนี้ยอยู่ที่แม่ของเจ้าสาว
ป้าเอาสักรอบหนึ่งหนูว่าตอนนี้เป็นระบำหนังแขกแล้วค่ะ แม่มันมากเลยแม่มันมากเลยบอกแล้วบ่าวสาวหนีไปแล้วจ้า
แม่เลือกให้หมดแล้ว ดักไม่ต้องทำอะไรเลย
น่าจัดให้
งานเดียนะ ทุกคนเนี่ยนะ เข้าใจว่ามาแต่งงานหรือเปล่าเอ๊ะทำไมเจ้าบ่าวเจ้าสาวดูแก่จัง แม่รับอยู่ข้างหน้า คอยรับหนึ่ง แล้วค่อยมีแถวยาวเหยียด เพื่อจะมารอถ่ายรูปตรงนั้น
สรุปถ้าเราทำพิธีหลังน้ำสังและยกน้ำชาข้างล่างก็ต้องตัดเป็นเก้าอี้ theater ข้างหน้าก่อน
Confuse ไหม
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
เลือกสถานที่เสร็จแล้วก็ยังมีอีกตั้งหลายอย่างที่ต้องทำ เช่น ต้องไปเสริมสวยเตรียมตัวร่างกายหน้าตาผิวให้พร้อมกับการที่จะแต่งงาน
Alright ว้าว เอาละครับว่าที่เจ้าสาวมาแล้วนะฮะ พร้อมจะลุยคนนี้นะฮะ เจ้าบ่าวนี่ก็เป็นลูกครึ่งฮะลูกครึ่งเกาหลีด้วย Yo, let's see your Gangnam dance. Let's go. Korea boy, let's go.
오빤 강남스타일.
สำหรับผู้ชายนี่มีคอร์สอะไรบ้างครับ
ก็สามารถใช้กับคุณผู้หญิงได้เลยเป็นตัว New Polar Cool ได้
I'm ready. Let's do this.
วันนั้นที่ไปกังนัมคลินิกนะฮะ ออกจากบ้านกันทั้งหมดเลย เหลือเพียงแค่อากงอยู่บ้านกับเดมี่กับดีเลน
โอ้เดมี่ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ พี่ดีแกล้ง พี่ดีแกล้งเออเดมี่ไปกัดพี่ดีเหรอครับ
ใช่นั่นเดี๋ยวไม่เอาของที่เล่นไป
อ้าวแล้วทำไมกัดแล้วร้องไห้เองล่ะครับ
เอาของที่เล่นไป เอามันไปไม่ได้
เดมี่กินข้าวยังคะ หม่ำยัง
ดิเล่นกินข้าวแล้ว
เดมี่ไม่กินข้าวกินปลาไหมคะ โอ้น้ำตาร่วงเลย
He wants to see your thing to make sure you're ready for it. Oh, sorry. โอ้คนเยอะเหมือนกันนะ
พี่เป็นใคร
You're gonna start with my face.
Yeah. ไอ้ดอม มึงคิดเลยว่าจะได้ทำหน้าในวันนี้ No โดนของดีแน่
What's the razor for? Gently.
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ใช่นิดหน่อย
มีไหมวันนี้โยเยข้าวปลาไม่กิน โยเยโยเย จะได้มีแรง ได้ตายนี่คือตาย ทายายุงกัด ยุงเหรอ
Hey.
Oh, hold on. I don't want to do this anymore.
Dom, so it's okay. It's okay. It's okay. This is for the family, dude. Everybody wants you to look amazing for Ducky, okay?
No.
You heard her.
อยู่คิดดีแล้วใช่ไหมที่จะแต่งเข้าบ้านนี้
ดูเป็นตัวอย่าง ไปแล้วดีกว่า All right, the only way you're getting out of here with all this hair is if you can answer these questions about Ducky correct. You think you know Ducky well?
I hope so.
Are you sure?
I don't know.
รู้จัก Ducky ดีไหม
I don't know.
มึงตอบไม่ถูกนะเอามา
Good luck to Dom.
Questions.
What is Ducky's favorite food?
Oh my god. She loves dessert.
3, 2.
She likes som tam.
ส้มตำไก่ย่าง
She said she likes sausage.
Sausage?
She likes sausage. <laughs> No, really, what does she like?
I like ยำมะม่วง
Wrong.
การเสียงดังมาก
Do you know how to spell Ducky's last name correctly?
Oh,
Go.
Yes.
Bisutthitada.
Okay, got that one. รอดรอด
ผิดข้อนี้ก็แย่นะ
She mean in Thai.
โอ้ภาษาไทยนะยกเลิกงานเลยค่ะ
ภาษาไทยสะกดยังไงภาษาไทยสะกดยังไง
ต้องเรียนภาษาไทยก่อน
When is the date of your anniversary?
Anniversary.
When you first started dating. The date.
This is up for debate. <laughs> Let's go with December 2.
แปลคนละคนเปล่าวะ
She said December 5th.
5th? Oh,
Anniversary with someone else? No.
จะหมดแล้วขนจะหมดแล้วขนจะหมดแล้ว
ผลหมดแล้วคืออะไรวะเนี่ยสงสารเรา
Was the first movie you guys ever watched together?
Oh my god.
3,
3 seconds.
2,
Oh my god.
1.
No. I was too busy looking at Ducky.
Oh, shame, shame.
What's the answer?
I think it was like The Hobbit.
The Hobbit?
The Hobbit.
ไปเที่ยวไหม ไปไหมนั่งรถเที่ยวรอบนึงแล้วค่อยมากินต่อนะ ตกลงไหม โอเค
What size bra does Ducky wear?
Trick question. She doesn't wear a bra.
She doesn't wear a bra.
Size B cup. I don't know how to do
B what?
No, Dom, no, Dom. You're not allowed. You're not even supposed to know these things. You're not married yet. Shave it all off.
ทำไมแม่หัวเราะเหมือน
You do not know about these things.
หัวนม
Leave the nipple.
Leave the nipple.
โอนเลย
Oh, maybe nipple is hiding and scared.
Okay. For me, first baby when?
2021.
When is the baby coming?
2022.
2022. มึงจะรีบไปไหนมึงจะรีบไปไหนเนี่ย
จะรีบไปไหนคะน้องค่ะ
What would you should do with my daughter? Happy all.
Oh, how to make her happy every day. Ducky is always right. Ducky is always right.
Ducky is always right.
ก็ได้เวลากินข้าวแล้วก็นอนอีกรอบนะคะ ดีไหมคะ อู้ สวยไหมคะ สวยเหมือนเดมี่สวยเหมือนเดมี่ไหมคะ เอาไหมเอา โอ้ มือ
Okay, I'm ready for the next part of your treatment.
Oh, <laughs> I don't know if I'm ready for this.
Hmm?
Oh!
ใช่มันลั่นมันลั่นโทษทีโทษทีโทษที
โอเคอย่าทำร้ายเขา
ถ้ามีขนอยู่อย่างนี้เยอะมันไม่ได้ มันต้องเอาออกให้หมด มันต้องเนียน นี่ดู นี่ดูอ๋อ no hair คิ้วไทยบอย
โอ้โห มียางอะไรเนี่ย ยางอะไรเนี่ย สวยไหมคะ สวยไหมคะ บ่อบัว
ค่ะเลเซอร์ตัวนี้จะเป็นตัวรองเท้า Nd:YAG นะคะนำเข้าจากอิตาลีเครื่องนี้ก็มูลค่า 2 ล้านบาทเครื่องนี้ค่ะมันเป็นรองเท้าคือมันจะลงลึกกว่า YAG ทั่วๆไปลงได้ลึกเลยถึงรากถึงโคนตั้งแต่ทำครั้งแรกสัปดาห์ที่2อะค่ะมันจะร่วงไปนะหลังจากทำเลเซอร์แล้วพอสัปดาห์ที่3มันขึ้นมาใหม่อันนี้ก็ให้ลูกค้านำกลับมาทำซ้ำมันจะหายไปเรื่อยๆนั่นเอง
ถ้าเป็นขนที่มันดกมันหนามากๆอย่างอาจจะต้องเกิน 10 ครั้งขึ้นไปนะคะ
เจ้าสาวค่ะ เจ้าบ่าวไม่เหลืออะไรแล้วค่ะ
ไม่เหลือแล้วค่ะ
ไม่เหลือแล้วค่ะ
Oh my god.
Oh, hello.
เกิดอะไรขึ้น ดอมบอกเป็นคนที่รับความเจ็บปวดได้น้อยมาก
เจ็บเจ็บปะ The cold air helps.
เลเซอร์นิดหน่อยเราร้องงอแงทำไม ไหนเปล่า ดอมรับแค่นี้ไม่ได้เหรอ ดอมเงียบๆหน่อยจะนอน
Clean.
อันนี้เป็นยาลดการระคายเคือง
Oh,
เสร็จแล้ว
How's the facial going?
Hi, so good.
Doing good?
Relaxing.
Relaxing.
How are you doing? Heard some noises.
I want to see it. I want to see the big reveal.
Yeah. Yes.
How is it?
Wow, no hair. Very smooth.
ไม่มีขนเลย เซ็กซี่มาก เห็นเต็มชัดไม่มีอะไรปิด
เนียนมาก
I wanna do it too.
Want to do it too?
ผู้หญิงก็ถ้าไม่ทำตรงอื่นได้ไหมคะทำแบบรักแร้อะไรอย่างงี้ได้ไหม
ทำได้ค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยเลเซอร์กับเรา ก็คือได้รักแร้ฟรีหนึ่งครั้งเพียงแค่ add ไลน์กังนัมคลินิก
แล้วถ้าทำแบบขาอะไรอย่างงี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้มีทั้งตัวเลย
It was like cold air, so super cold, and then a hot laser. So I was confused, like, is it cold, is it hot? And then sometimes it's like, and then it's gone.
Did it hurt?
Nah, it was like, it's okay actually. <laughs>
แต่อันนี้ไม่เจ็บก็ถือว่า
It's all mental.
สุดยอดค่ะ
Yeah.
การทำเลเซอร์นี่นะแต่ละครั้งยิ่งทำมันก็จะยิ่งบางขึ้นเรื่อยๆ บางลงเรื่อยๆนะไม่ต้องห่วงไม่มีการ burn ไม่เจ็บ ไม่เป็นหนังไก่ ผิวจะเนียนมากเพราะว่าจะทำคอร์สแบบว่าผิวเนียนต่อจากหลังที่ทำเลเซอร์ไปนะฮะเพราะฉะนั้นดี yes แน่นอน Alright guys, let's get out of here.
Very smooth.
You had a good day, huh? ไหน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 
Oh my God.
ว้าว
And everyone was so scared.
เนียนไหมครับ เนียนไหมครับ เนียนไหม มาลองได้นะครับผม ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะฮะ
เอาละค่ะ ฟังให้ดีๆนะคะ เพราะว่าใครที่ตอบคำถามต่อไปนี้ถูกต้องนะคะ รับไปเลยรางวัล
คอร์สกำจัดขนฟรีจากทางกังนัมคลินิกนะครับผมสามารถนะครับภายในคอร์สนี้เข้าไปทำทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ จะรวมถึงการกำจัดขนและการบำรุงผิวนะครับ ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากจะออกมาผิวสวยเนียน ไร้ขนเหมือนสมัยวัยรุ่นเลยนะครับผม
คำถามก็คือ ดอม ตอบคำถามเกี่ยวกับดักกี้ถูกกี่ข้อและผิดกี่ข้อคะ
ใบ้หน่อยนะครับ เราถามไปทั้งหมด 7 คำถามครับ ถูกเท่าไหร่ผิดเท่าไหร่ว่ามาตามนั้นเลย
สำหรับคนที่จะตอบใน YouTube นะคะ มีกฎกติกาตามนี้นะคะ 1. ตอบคำถาม 2. กด subscribe และกดกระดิ่ง 3. กดแชร์ กดไลค์
และสำหรับคนที่จะตอบอยู่ใน Facebook นะครับ ต้องกดไลค์กดแชร์และกด Follow นะครับผมตามด้วยคำตอบของคุณ
และถ้าใครไม่ได้ทำตามกฎทั้งหมดของพวกเรานะคะ คุณก็
ก็จะไม่มีสิทธิ์รับรางวัลนะครับผมเพราะฉะนั้นทำตามให้ดีและตอบให้ถูกครับผม ขอให้โชคดี